นี่พาไปดูช่าง โอ้ช่างบีทำอะไร ฝากระโปรงนะครับ โปรง ไม่ช่างเลช่างเล ช่างเลพ่นอะไรอ่ะช่างเล
โอน
เก็บบังควรครับผม
ไม่ ได้แล้วพี่
ได้แล้วเด้ครบแล้วเด้
ครบแล้วบอก
แต่ว่าเขาให้เขาใส่ที่อยู่บัดนี้
อ๋อ
เขาหาพวกเขาบ่ได้อยู่นี่
อ้าว
ต้องไปหาถามหากูรู้แล้ว เนี่ยครบ 4,000 ชั่วโมงเนาะ
โอ้แพงไปแล้วเนี่ย
มันต้องเข้าไปสมัครไอ้มันต้องเข้าไปนี่ไหม กรอกที่อยู่ไหม
อ๋อ
บัดนี้เขาหลังบ้านบ่ได้บัดนี้ เขางงอยู่นี่ แก้ว เนี่ยคนนี้หน้าตาเหมือน นักวอลเลย์บอลน่ะ เนี่ย
มึงอะไรนะ
เหมือนนักวอลเลย์บอล
นักวอลเลย์บอล
ใช่ ที่เป็นกัปตันทีมอ่ะ ของทีมไทยอ่ะ รู้จักไหม รู้จัก โอ้สวยเลยคันนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูรูป หน้าเหมือนนี่ครับเหมือนหน้าเหมือนกันแหละ หน้าคล้ายกัน
ป้าหน้าหมูมันก็เต็มหมูมาก
โอ้สวยเลยคันเนี้ย แก้วเล่นคนเดียวเลยเหรอ ฮะ
เร็วทุกคันทุกคันทุก
เหรอเอาอ๋องทำอะไรอ่ะไม่บอกอ๋องช่วยอ่ะ
จะได้เขาก็มีรถ
อ๋อไม่บอกอ๋องช่วย อ๋องไม่ช่วยแก้วเลยอ่ะ โอ้นี่เตรียมพื้นนะครับ
ช่วยได้ไงเขาจากธนาคาร
สวยมากเลย ไม่ได้มาถ่ายนานแล้วนะนี่ไม่มีเวลามาถ่าย นี่ครับเตรียมพื้น สวยๆเลย ครับรอบคันนะครับคันนี้ ดูการเตรียมพื้นนะครับ เขาจะเตรียมพื้นอย่างเนียนนะครับ ทุกมุม โดยช่างแก้ว นี่ช่างแก้ว สวยๆเลย ถอดกันชนออกถอดไฟหน้าออกครับนี่รอบคัน หลังคาครับนี่พ่นพื้นเรียบร้อยแล้ว
นักวอลเลย์บอล
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่องMANA Channel ครับ
ไม่ได้ร้องงูน่ะ
ครับผม ขอบคุณที่การรับชมนะครับ ฝาก ตาม ช่องMANA channel นะครับ นำเสนอในเรื่องของงานทำสีรถยนต์นะครับ ที่ทำงาน อู่ประกันนะครับ อู่กลางครับ ซอยมิตรทินนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ